ลบสินค้าหรือไม่แสดงสินค้าบน Shopee นะครับ โดยใช้มือถือในการลบจะมีวิธีทำยังไงนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบกัน ก่อนจะเข้าไปดูก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะครับผม ให้เราเข้าไปที่แอป Shopee นะครับผม จากนั้นนะครับก็ไปที่ชั้นนะครับ แล้วก็ไปที่ร้านของฉันนะครับผม แล้วก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ และไปที่สินค้าของฉันนะครับผม เราก็จะเข้ามาในหน้าสินค้าของฉันนะครับ สินค้าทั้งหมดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เราเลื่อนดูนะครับผม แต่ถ้าใครนะครับสินค้าใครเยอะนะครับ เราก็สามารถที่จะค้นหานะครับ ค้นหาชื่อสินค้า โดยไปที่แว่นขยายนะครับ แล้วก็ทำการใส่ชื่อสินค้าที่เราต้องการที่จะค้นหานะครับ อย่างของผมก็จะเป็นคอลลาเจนอย่างนี้นะครับผม แล้วก็กดค้นหานะครับคอลลาเจนในร้านทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับผม เราต้องการที่จะไม่แสดงนะครับ หรือจะลบตัวไหน ก็สามารถที่จะทำได้เลย เพราะว่ามันมีเมนูให้อยู่แล้ว อย่างผมเอาคอลลาเจนผงนี้ละกัน อย่างผมไม่แสดงนะครับ ผมก็จะกดไปที่ไม่แสดง ให้เรากดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สินค้าตัวนี้ครับก็จะไม่แสดงในร้านนะครับ มันก็จะซ่อนอยู่นะครับ มันก็จะย้ายไปอีกเมนูนึง เมนูดูบาร์ด้านบนนะครับ มันจะเป็นเมนูไม่แสดงนะครับผม เห็นไหมครับ ตรงเมนูนี้นะครับผม เราก็กดเข้าไปดูก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ มันก็จะซ่อนอยู่นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะกลับมาขายเหมือนเดิม เราก็กดตรงลงขายนะครับ แล้วก็กดยืนยัน มันก็จะกลับมานะครับผม แล้วเราไปดูที่ขายอยู่นะครับผม เนี่ยครับสินค้าที่เราซ่อนไปนะครับ มันก็กลับมาแสดงกลับมาลงขายเหมือนเดิมนะครับผม แต่ในส่วนกรณีที่เราจะลบสินค้านะครับ ให้เราไปดูตรงเพิ่มเติมนะครับผมพอเพื่อนกดเข้ามานะครับ มันก็จะมีเมนูราคาและคลังและลบและการโปรโมทสินค้านะครับ ก็ให้เรากดไปตรงลบสินค้านะครับผม ก็กดยืนยันอีกครั้งนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับก็จะลบออกจากร้านของเรานะครับผม ลบสินค้าได้สำเร็จแล้วนะครับ ก็สินค้าตัวนี้ก็ไม่ได้อยู่ในร้านแล้วนะครับ คือในกรณีที่เราจะลบสินค้านะครับผม คือสินค้าไม่มีจำหน่ายแล้ว หรือสินค้าหมดสต็อก แต่การที่สินค้าหมดสต็อกเนี่ยเราสามารถที่จะไม่แสดงก็ได้นะ แต่ในกรณีที่เราลบออกไปเลย อาจจะเป็นสินค้าติดลิขสิทธิ์หรือสินค้าที่ไม่ได้ผลิตแล้วอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็สุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ